รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเราจะมีเรื่องราวของสาระดีๆนำเสนอท่านตลอดทั้งรายการเช่นเคยครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงแรกของรายการครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เป็นช่วงของธรรมอุทัยครับเราก็จะมาฟังแล้วก็รับรู้เรื่องราวธรรมะดีๆจากท่านพระอาจารย์กันครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ เราท่านทั้งหลายก็มา ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าใช้วันเวลาให้เป็นประโยชน์อย่าให้เวลา ต้องผ่านไปโดยที่ไร้ประโยชน์นะชีวิตของเรา มีค่ามีราคาถ้าเราไม่ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าคุ้มราคาเวลาก็จะฆ่าชีวิตของเราฆ่าคือฆ่าชีวิตของเราให้ตายสูญสลายไปโดยที่เราไม่ได้ทำประโยชน์ให้เป็นประโยชน์ก็ถือว่าชีวิตของเราไร้ค่าไร้ราคาไม่มีประโยชน์ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องมีสติ ระลึกนึกอยู่เสมอว่าเรา เกิดมาในชาตินี้ภพนี้เราเกิดมาด้วยบุญกุศลด้วยคุณงามความดีด้วยบารมีในอดีต เราจึงได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพระพุทธศาสนาก็ให้ เราเพิ่มเติมเสริมศรัทธาให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงนี้ก็วัดหัวกระบือก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้โยมทราบอยู่ตลอดว่ามีการสร้างอุโบสถไม้สัก2 ชั้น ขาวสะอาดเด่นเป็นสง่าสวยงามสร้างถวายเป็นพุทธบูชา ก็โยมมีโอกาสก็มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันเป็นการแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณต่อ พระพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้าพุทธเจ้ามันเหมือนกันสมเด็จพ่อของเรา แล้วโดยเฉพาะก็ไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ยหลวงตาก็ทำอยู่เป็นประจำเป็นการถนอมพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรามีโอกาสก็มาร่วมกัน อนุรักษ์โคกระบือไว้ที่ศูนย์พิทักษ์อนุรักษ์กระบือไทยโดยเฉพาะควายเผือกที่นี่ต้องถือว่ามีมากที่สุดนะในช่วงนี้ก็วัดหัวกระบือช่วงที่แล้วผ่านมาได้จัดงานพิธีไหว้ครูบูชาครูการบูชาครูไหว้ครูนั้นเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณ ต่อ ครูบาอาจารย์หรือต่อ ท่านผู้มีพระคุณโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ เราท่านทั้งหลายที่เป็นหนูหนูน้องๆหรือว่าญาติโยมที่มีอายุมากแล้วก็ตาม ต้องรู้จักกตัญญูต้องกตัญญูรู้คุณ ต่อท่านผู้มีพระคุณ นั้น การที่ เราแสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณนั้นพุทธองค์ตรัสว่า เป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายของคนดีพระองค์ตรัสว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูรู้คุณนั้นเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายของคนดี ฉะนั้นคนดีต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แม้แต่วัดวาอาวาสพระศาสนาเจ้าความมหากษัตริย์ หรือแผ่นดินที่เราเกิดก็ต้องรู้จักกตัญญูรู้คุณแผ่นดินเกิดรู้จักความกตัญญูต่อประเทศชาติต่อพระศาสนานี่เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลาย ต้องระลึกนึกอยู่เสมอนะเราท่านทั้งหลายต้องรู้จักกตัญญูรู้คุณตอบแทนคุณท่าน ให้สมกับที่ท่านได้เลี้ยงดูเรามา ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ตั้งแต่เท้าเท่าฝาหอยท่านเลี้ยงดูอุปถัมภ์ค้ำชูมอบทรัพย์สมบัติให้แล้วเมื่อท่านแก่เฒ่าชราแล้วเราต้องเลี้ยงดูท่านกตัญญูรู้คุณตอบแทนท่านแม้จะเป็นครูบาอาจารย์ วัดวาอารามประเทศชาติพระศาสนาเจ้าความมหากษัตริย์ก็ตามเราท่านทั้งหลายต้องแสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณตลอดกาลตลอดเวลาขอให้ญาติโยม จงระลึกนึกไว้เสมอว่าเราจะไม่เป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณผู้มีพระคุณแล้วก็ในช่วงนี้ก็วัดหัวกระบือดังได้กล่าวแล้วกำลังสร้างอุโบสถมาไม้สัก หลังใหม่แทนอุโบสถหลังเดิมถวายเป็น พุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคือหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วก็วัด โกกรากนะท่านก็กำลังสร้างเตรียมสร้างอุโบสถจะวางศิลาฤกษ์ ในเดือน สิงหาคมวันที่12สิงหา ท่านพระครู วิสุทธิสุทธิคุณท่านกำลังเตรียมงานสร้างอุโบสถโยมผ่านมาวัดหัวกระบือแล้วก็อย่าลืมเลยไปวัดโกกรากไปสร้าง บุญสร้างกุศลสร้างบารมีกับท่านที่วัดโกกรากนะในท้ายที่สุดนี้หลวงตาก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ บุญบารมีหรือบารมีหลวงพ่อโตในอุโบสถบุญญาปณิหารของหลวงพ่อโตในอุโบสถขอกราบรัตนามารวมเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน อยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน แล้วก็ขอให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจะมุ่งจะหวังประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดแล้วขอจงสำเร็จผลสมความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร